สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูปิ่นและวิชาดนตรีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูจะพาไปเรียนเรื่องตัวหยุดโน้ตสากลกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับโน้ตตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะคือโน้ตตัวกลม มีค่าทั้งหมด สี่ จังหวะนะคะ และนี่คือโน้ตตัวขาวค่ะ มีค่า สอง จังหวะนะคะ และนี่โน้ตตัวดำค่ะ มีค่า หนึ่ง จังหวะนะคะ ส่วนอันนี้เขบ็ตหนึ่งชั้นค่ะ มีค่า หนึ่งส่วนสอง หรือครึ่งจังหวะนะคะ และตัวสุดท้ายคือเขบ็ตสองชั้น มีค่า หนึ่งส่วนสี่ หรือครึ่งของครึ่งจังหวะค่ะ เมื่อเราทบทวนความรู้กันเสร็จแล้ว เราไปเรียนรู้เรื่องตัวหยุดโน้ตสากลกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวหยุดคืออะไร คือสัญลักษณ์ทางดนตรีที่กำหนดให้เงียบหรือไม่ให้เล่น ในระยะเวลาตามค่าของตัวหยุดนั้นๆ ตัวหยุดมีหลายชนิดสอดคล้องกับโน้ตต่างๆ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นตัวกลมค่ะ เราจะมาดูตัวหยุดตัวกลมกันนะคะ ตัวนี้ ลักษณะหน้าตาแบบนี้คือตัวหยุดตัวกลมนะคะ ทำหน้าที่หยุดตัวกลม ทำหน้าที่หยุดตัวกลมคืออะไร ตัวกลมนะคะมีค่าสี่จังหวะค่ะ เพราะฉะนั้นตัวหยุดตัวกลมจะทำหน้าที่หยุดความยาวเสียงสี่จังหวะนั่นเองค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้คือตัวขาวนะคะ และตัวหยุดของตัวขาว ทำหน้าที่หยุดตัวขาวเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวขาวนะคะมีค่าสองจังหวะ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่หยุดตัวขาวก็คือหยุดความยาวเสียงสองจังหวะนั่นเองค่ะ และนี่คือตัวหยุดตัวดำนะคะ หน้าตาเหมือนตัวการันเลยใช่ไหมคะ อันนี้เป็นคำที่ครูเปรียบเทียบเองนะคะ นักเรียนจะไปตอบที่ไหนไม่ได้นะคะว่าเป็นตัวการัน อันนี้คือตัวหยุดตัวดำ ตัวหยุดตัวดำทำหน้าที่หยุดตัวดำ หรือก็คือหยุดความยาวเสียง หนึ่งจังหวะนะคะ และถ้าครูอยากหยุดความยาวเสียงสี่จังหวะต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องใส่ตัวหยุดตัวดำทั้งหมด สี่ตัวนั่นเองค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ตัวหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้นนะคะ ตัวหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้นจะหน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาคล้ายตัวไปยานน้อย ทำหน้าที่หยุดตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะคะ ตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเท่าไหร่จำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีค่าหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งจังหวะ เพราะฉะนั้น ตัวหยุดของตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ก็จะทำหน้าที่หยุดความยาวเสียงหนึ่งส่วนสองจังหวะหรือครึ่งจังหวะนั่นเองค่ะ ถ้าครูอยากหยุดความยาวเสียง สองจังหวะ ครูต้องใช้ตัวหยุดเขบ็ตหนึ่งชั้นกี่ตัวคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช้ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เพราะหนึ่งตัวหยุดความยาวเสียงครึ่งจังหวะ สองตัวหยุดหนึ่งจังหวะ เพราะฉะนั้นต้องใช้สี่ตัวนะคะ ก็จะหยุดสองจังหวะค่ะ อันนี้นะคะ ตัวสุดท้ายของเรา ก็คือ ตัวหยุดตัวเขบ็ตสองชั้นนะคะ หน้าตาคล้ายตัวหยุดของตัวเขบ็ตชั้นเดียวเลย แต่จะมีสองหัวหรือสองขีดตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยทำหน้าที่หยุดตัวเขบ็ตสองชั้น หรือก็คือหยุดความยาวเสียงหนึ่งส่วนสี่จังหวะหรือครึ่งของครึ่งจังหวะค่ะ ตัวหยุดแต่ละตัวนะคะ เราจะรู้หน้าที่ของมันได้ง่ายๆเลยค่ะว่าเป็นตัวหยุดของโน้ตตัวไหนนะคะ ก็จะทำหน้าที่หยุดความยาวเสียงเท่ากับค่าของตัวโน้ตนั้นๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องตัวหยุดโน้ตสากลก็มีเท่านี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนของคุณครูปิ่นก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ